I'm writing you to catch you up on places I've been. And you held this letter, probably got excited, but there's nothing else inside it. Didn't have a
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เอ็มนะคะ แล้วก็น้องพลอยค่ะ กับรายการ Food Diary by CP ค่ะ
Food Diary by CP ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็แต่งตัวประหลาดๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนก็จะมาทำขนมต้อนรับวันฮาโลวีนกันนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขนมกันเนี่ย เรามารู้จักกับประวัติของวันฮาโลวีนก่อนดีกว่าค่ะ วันฮาโลวีนนะคะ เขาจะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆ ปีนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ชาวเคลต์ค่ะ ชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศไอร์แลนด์นะคะ พี่เอ็มเขาจะแบบมีความเชื่อกันว่าวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเขาก็จะแบบหาร่างคนเพื่อแบบจะไปสิง
อืมค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
แล้วคนที่แบบยังมีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยเขาก็เลยต้องปลอมตัวแบบแต่งตัวให้แปลกประหลาด
อ่าฮะ
แล้วก็แบบทำใช่ทำเสียงอึกกระทึกให้แบบผีตัวจริงเขาแบบตกใจแล้วก็หายไปเลยค่ะ
ให้เป็นผีอ่า หายไป อ่าแต่ที่อเมริกาค่ะ พี่ก็รู้มาว่าเด็กๆเนี่ยคืนวันฮาโลวีนนะคะเขามีความสุขมากนะ
ค่ะพี่เอ็ม
เพราะเขาสนุกมากกับการที่แต่งตัวเลียนแบบคนตายคือแต่งตัวเป็นผีนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่แบบพี่เอ็มที่กับพลอยแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อย่างนี้แหละ แล้วเขาก็จะไปตอนคืนนะคะเขาจะออกไปเอ่อเดินตามบ้าน ไปเคาะประตูตามบ้าน
ค่ะ
พอเจ้าของบ้านเปิดประตูมานะคะ ก็จะเห็นเด็กๆที่แต่งตัวนี้นะคะแล้วเด็กๆก็จะพูดคำว่า
ค่ะพี่เอ็ม
trick or treat แต่ทีนี้เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านทุกๆคนนะคะ
Trick or treat
ที่เปิดมาแล้วได้ยินเสียงได้ยินคำพูดเนี่ยก็ต้องให้ขนมค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกกวาดกับเด็กๆ พวกนั้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำขนมต้อนรับคืนวันฮาโลวีนกันเลยดีกว่าค่ะ
ดีค่ะน้องพลอยคะแต่ก่อนอื่นค่ะพี่ว่าทำชุดนี้มันไม่ค่อยจะเหมาะนะคะ
ค่ะ ทำไมอ่ะพี่เอ็มน่ารักที่ออก
ก็มันจะลุ่มล่องลุ่มล่ามอย่างนี้นึงไง
<laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่เอ็มจะเสกคาถาค่ะ แล้วจะเปลี่ยนชุดไปพร้อมกันเลย
พี่เอ็มเสกคาถาได้ด้วย
ใช่
เป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่พอยังไม่รู้นะคะเนี่ย
น้องพลอยไปดูซะแล้ว น้องพลอยต้องหลับตานะคะ หลับตาค่ะ หลับตา
แกล้งปะเนี่ยพี่เอ็ม
ไม่ได้แกล้งจริงๆ
โอเคโอเค
หลับตา โอเคหนึ่งสองสามปิ้งอ่า ต่อไปตาเอ็มค่ะ เปลี่ยนวิว
And you'll be with me next time I go outside.
อย่างที่พี่เอ็มบอกไว้ว่าคืนฮาโลวีนจะมีเด็กๆมาขอขนมใช่ไหมคะ วันนี้พลอยเลยเตรียมขนมที่มีชื่อว่า Chocolate Pumpkin Tart มาฝากค่ะ พี่เอ็มล่ะคะวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากเอ่ยค่ะ
เป็นเมนูมูสช็อกโกแลตนะคะ สอดไส้เจลลี่ส้มค่ะ
แล้ววันนี้นะคะมาเริ่มจากเมนูของพลอยกันก่อนนะคะ ก็คือ Chocolate Pumpkin Tart นะคะ อันนี้นะคะเป็นเนยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ มีผงโกโก้เพราะเราจะทำเป็นรสช็อกโกแลตนะคะพี่เอ็มแล้วก็อันนี้ทำ
ค่ะ ค่ะ
icing sugar ค่ะ
ไอซิ่ง
แล้วก็เกลือ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ไก่ CP นะคะ อันนี้เริ่มกันเลยนะคะพี่เอ็มก่อนอื่นเลยนะคะ ใส่เนยลงไปก่อนค่ะ
เนย
ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็สับก่อน เดี๋ยวเติมไอซิ่งลงไปค่ะ ต่อด้วยผงโกโก้นะคะ ก็เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ
ตอนนี้ส่วนผสมเราก็ร่วนๆเป็นเม็ดทรายนะคะ
ค่ะ
นี่
ก่อนที่เราจะเทไข่ลงไปแล้วก็ทำหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็จะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
เดี๋ยวระหว่างที่พี่เอ็มผสมให้เขาเข้ากันเนี่ย เดี๋ยวพลอยก็จะเตรียมที่เป็น parchment paper หรือว่ากระดาษไขไว้นะคะ แล้วก็จะโรยด้วยแป้งอเนกประสงค์นิดนึง เพราะว่าตอนที่เรานวดเนี่ยค่ะ เขาจะได้ไม่ติดโต๊ะค่ะ
พูดถึงวันฮาโลวีนนะน้องพลอย
ค่ะพี่เอ็ม
ต้องแบบมีเรื่องผีมาเล่าดีกว่าโรงเรียนนะคะก็ส่วนมากเนี่ยก็จะมีนักเรียนเยอะแยะค่ะพอปิดภาคเรียนเนี่ยก็จะปิดภาคเรียนยาวก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพี่เอ็ม
แล้วเหมือนกับว่ามีเด็กคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำและภารโรงโรงเรียนนี่นะคะเขาก็ไม่รู้ค่ะว่ามีเด็กอยู่ในนั้นเขาก็เลยปิดโรงเรียนเรียบร้อยแล้วทุกคนก็กลับบ้านกัน
ค่ะพี่เอ็ม
มาคิดดูเกิดอะไรขึ้นสามเดือนนั้นคือเด็กคนนั้นก็ไม่สามารถออกจากห้องน้ำได้ก็เลยกลายเป็นศพอยู่ในห้องน้ำค่ะ
เขาก็มีเรื่องเหมือนกันพี่เอ็มก็คือเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์อะพี่เอ็มพี่เอ็มเคยได้ยินไหมคะที่แบบเวลาเราขึ้นลิฟต์คนเดียวใช่ป่ะก็จะรู้สึกแบบบรรยากาศมันจะวังเวงนิดๆใช่ไหมพี่เอ็มแล้วก็แบบส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้าขึ้นลิฟต์ตอนกลางคืนก็จะยิ่งน่ากลัวใช่ไหมคะพี่เอ็ม
จริงเหรอ อืม อ่า จริงค่ะ
และทุกครั้งอะก็คือชอบแบบบางทีเราสมมติเราจะขึ้นชั้นสี่อย่างเงี้ย
อืม
พอเราไปกดชั้นสี่แต่ขึ้นแบบลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วพอเปิดมาก็คือไม่มีใครอะพี่เอ็ม
อืม
ที่เขาเล่ามาก็คือเป็นแบบเหมือนทุกลิฟต์หรือว่าทุกตึกเนี่ยเขาก็จะต้องแบบมีคนงานก่อสร้างใช่ไหมคะพี่เอ็ม
อ๋อต้องเสียชีวิตใช่ไหม
เขาก็อาจจะแบบใช่เขาอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตลงไป
ค่ะเรื่องพวกนี้นะคะเอ็มว่าคุณผู้ชมก็คงเคยได้ยินบ้างแล้วนะคะเพราะมันเป็นตำนานของทุกโรงเรียนค่ะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็จะมีเป็นตำนานอันนี้แหละค่ะโอเค
มีใช่ไหมคะ ค่ะพี่เอ็มคุยไปคุยมาเนี่ยแป้งพายของพลอยก็นี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพลอยต้องเอาไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณยี่สิบนาทีก่อนนะคะพี่เอ็มก่อนที่เราจะมารีดแล้วก็มากรุเป็นแป้งพายค่ะนี่พี่เอ็มคะหลังจากผ่านไปยี่สิบนาทีนะนี่แป้งของพลอยก็พร้อมใช้แล้วล่ะค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ อ๋อ โอเคเลย
วันนี้นะคะพลอยจะคลึงเป็นแบบสองพิมพ์นะคะก็คือใช้พิมพ์อันนี้แบบใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็อีกไซส์นึงก็คือจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะเดี๋ยวพลอยก็จะรีดให้เขาเป็นแผ่นบางนิดนึงนะคะพี่เอ็มแล้วก็จะกรุลงในนี้ค่ะ
จ้ะ โอเคต้องให้บางเท่าไหร่คะน้องพลอยอันนี้
ค่อนข้างบางนิดนึงค่ะพี่เอ็มตอนที่เราใส่จะได้มีที่ใส่ไส้เยอะๆค่ะพี่เอ็ม
อืมรู้เลยว่าเป็นคนทำเบเกอรี่ด้วยความรักดูสิคะมองจากมุมบนนี่ซารังเฮ
ใช่เลย
'Cause if you wanna rock, he rocks. If you wanna roll, he rolls. He can roll with the punches long as he feels like he's in control. And
ก่อนที่จะเอาไปอบเนี่ยเราก็ต้องไปแช่ตู้เย็นให้เขาแข็งก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ทาร์ตหดตัวค่ะ
ค่ะ
Reading the magazine secrets, getting the topical regrets.
พี่เอ็มตอนนี้ทาร์ตของพลอยก็แข็งแล้วพี่เอ็มเดี๋ยวจะเอาไปอบแล้วนะคะ
จ้ะ อืม โอเคเลยกำลังได้ที่เลย
พลอยอบที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณสิบห้านาทีค่ะ
'Cause if she wanna rock, she rocks.
แล้วต่อไปนะคะระหว่างที่เรารอทาร์ตอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำไส้ตัวที่เป็นฟักทองคัสตาร์ดกันค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
มาส่วนผสมนะคะก็คือขาดไม่ได้เลยก็คือฟักทองนะคะอันนี้พลอยเอาไปนึ่งให้เขาสุกแล้วนะคะครีมค่ะแล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะก็เป็นส่วนผสมของนมค่ะแล้วก็แผ่นเจลาตินค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ไข่ไก่ของ
โอเค
CP ค่ะวันนี้พลอยใช้ไข่แดงถึงหกฟองด้วยกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวพลอยจะเอาฟักทองที่นิ่มแล้วนะคะพี่เอ็มเดี๋ยวเราจะขูดเนื้อออกมานะคะแล้วก็มาบี้ให้เขาเละๆก่อนค่ะแล้วก็จะผสมกับนมและครีมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Sincerità, adesso è tutto così semplice, con te che sei l'unico complice.
ตอนนี้ฟักทองของเราก็เริ่มเข้ากับครีมแล้วก็นมแล้วนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ แต่วันนี้ที่พลอยต้องการเนี่ยเป็นสีส้มนิดนึงค่ะพี่เอ็มก็เลยจะใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ
Sincerità.
พอจะใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งในนี้แล้วก็ครึ่งหนึ่งลงไปในไข่ค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ส่วนผสมของนมที่พลอยต้มไว้เนี่ยเขาก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็พี่เอ็มผสมไข่แดงกับน้ำตาลเข้ากันแล้วค่ะเดี๋ยวพลอยจะเทลงไปแล้วนะคะพี่เอ็ม
ค่ะเข้ากันแล้ว
Adesso è un rapporto davvero, ma siamo partiti da zero, all'inizio era
ค่ะแล้วระหว่างที่พี่เอ็มคนส่วนผสมให้เขาข้นขึ้นนะคะพลอยไปดูทาร์ตดีกว่าค่ะที่เราอบเอาไว้ค่ะว่าเขาได้ที่หรือยัง
Sincerità.
มาค่ะพี่เอ็มเดี๋ยวพลอยช่วยคนมั่งสลับกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
Per una relazione stabile che punti all'eternità.
พี่เอ็มค่ะเมื่อกี้มะนาวหล่นอ่ะพี่เอ็มช่วยเก็บให้พลอยหน่อยได้ไหมคะ
โอเคได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่น้ำพลอยได้ละจ้า
ค่ะพี่เอ็ม
อ่ะ
วางไว้เลยค่ะพี่เอ็ม
อ้าวไม่ชันแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้วางลงมาค่ะ
เอาไว้นี่
พี่เอ็มคะ
หึ
มีอะไรที่หนูยังไม่รู้อีกไหมเนี่ย นอกจากพี่เอ็มเสกคาถาได้แล้วเนี่ย
อ่ามะนาว อ่ะอีกลูกหนึ่งจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะคัสตาร์ดฟักทองนะคะ ก็คือข้นได้ที่แล้วตอนนี้ทำให้เขาเย็นลงเนี่ยโดยการที่ใช้ไอซ์บาธหรือว่าชามน้ำแข็งนะคะ คือเป็นชามที่เขาเย็นกว่านี่อันข้างบนของชายชามด้านบนของเราจะได้เย็นเร็วๆนะคะ
ชามด้านบนของเรา ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ใส่ในลงไปในถาดได้ค่ะมาค่ะ แล้วก็เหลืออีกไส้หนึ่งใช่ไหมคะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เรียกว่าช็อกโกแลต ganache นะคะ ก็คือการที่นะคะเป็น dark chocolate ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมค่ะ ก็คือพอจะเอาวิปปิ้งครีมนะคะ
อืม
ไปต้มให้เขาร้อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเทลงมาในชามช็อกโกแลตค่ะ
ใส่ลงไป
ตอนนี้นะคะไส้ที่เป็นฟักทองคัสตาร์ดแล้วก็ช็อกโกแลตก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทลงพิมพ์กันเลยค่ะ
Down on Bowery, they lose their ball eyes and their lip mouths in the night. And stumbling through the street, they say, "Sir, do you got a light?" And if you do, then you're my friend. And if you don't, then you're my foe. And if you are a deity of any sort.
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู Chocolate Pumpkin Tart นะคะนี่
นี่เสร็จแล้วน่ากินมากเลย
น่าทานหรือเปล่า เป็นรูปแมงมุมรูปหมวกนี่นะคะ
ใช่แล้ว
หมวกแม่มด
นี่ค่ะแมงมุมเหมือนกันแล้วก็มีค้างคาวกับที่เป็นหน้าฟักทอง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
พี่เอ็มคะตอนนี้เมนูของพลอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมของเมนูพี่เอ็มดีกว่าไหมคะ
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำมูสช็อกโกแลตสอดไส้เจลลี่ส้มกับพี่เอ็มกันต่อนะครับ เราไปพบกับช่วง Here Recommend กันก่อนเลยครับ
Pas.